โยโยโยบายมุงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอาเป็นค่ำคืนที่ฟุตบอลโลกไม่มีเตะนะครับเดี๋ยวเบรกกันสองวันรอบแปดทีมจะกลับมาวันศุกร์นะครับบิ๊กแมตช์คืนนี้ผมดูแล้วก็เลือกเกมตีสามครึ่งก็แล้วกันนะครับฟุตบอลลีกครับฟุตบอลถ้วยของโปรตุเกสนัดที่สองครับคือเขาจะเล่นกันเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับอาจจะไม่ได้เป็นน็อกเอาท์ครับคือเล่นเหมือนแบ่งกลุ่มริโออาฟจะเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับนัดแรกริโออาฟบุกชนะมาริติโมมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับทีมชุดนี้ก็มีมิเกลเบซ่าวิกตอร์โกเมสคู่กองหน้าเป็นเลโอนาร์โดลุยส์เล่นกับเอมานูเอลบัวเต็งครับเจอกับลิสบอนเกมแรกเปิดบ้านถล่มฟาเรนเซ่มาหกต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆอย่างเปโดกอนซาเวสสามนารุกนำโดยตรินเกามาคัตแอดเวิร์ดกองหน้าชาวอังกฤษนะครับหน้าเป้าเป็นเปาลินโยหัวหอกชาวบราซิลครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วในเกมลีกปรากฏว่าลิสบอนยิงขาดสองเกมนะครับในบ้านถล่ม สามศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สองศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้สปอร์ติ้งลิสบอนบุกมาเป็นต่อครับเอาง่ายๆแม้ว่าจะเป็นบอลถ้วยก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าดูการจัดทัพอย่างเกมที่แล้วที่เล่นกับฟาเรนเซ่ลิสบอนก็จัดเต็มครับแล้วบอลคู่นี้สถิติที่ผ่านมาเจอกันทีไรโดนทุกทีสำหรับริโออาฟครับยังไงก็ตามแม้ว่าจะมาเยือนครับแต่ว่าลิสบอนมาตรฐานสูงกว่าครับผมว่าจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นให้เชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย